จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของสถานการณ์อุทกภัย
ครับ
ไปติดตามเรื่องของน้ำในพื้นที่ของ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้กันบ้างค่ะ โดยไปเริ่มกันที่หาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ของจังหวัดสงขลาค่ะ ประชาชนชาวเมืองหาดใหญ่เองก็เชื่อมั่นนะคะ ว่าคลองระบายน้ำรอหนึ่งมีประสิทธิภาพที่จะรองรับฝนตกหนักในช่วงปลายปีนี้ได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเป็นเอ่อเป็นซ้ำรอยใช่ค่ะ
เหตุการณ์ซ้ำรอย
เป็นเหตุการณ์ซ้ำรอยน้ำท่วมหนักเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อย่างแน่นอนค่ะ คลองภูมินาถดำรินะคะ หรือว่าคลองระบายน้ำรอหนึ่งเป็นคลองที่มีการจัดสร้างมีการปรับปรุง โดยการขุดขยายความกว้างของคลองระบายน้ำจากเดิมค่ะ ท้องกว้างอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมตร ขยายเป็น เจ็ดสิบ เมตรค่ะ ภายใต้โครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่ระยะที่สอง โครงการพระราชดำริภาพให้พอเพียงในการป้องกันน้ำท่วมเขตเมืองหาดใหญ่ ซึ่งเกิดอุทกภัยหนักเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขณะนี้ค่ะสามารถที่จะรองรับน้ำได้รับแบบเต็มศักยภาพ ช่วยเรื่องของการระบบระบายน้ำในช่วงฤดูฝนได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ทั้งนี้นะคะสำนักงานชลประทานที่ สิบหก เชื่อมั่นค่ะว่าช่วงฤดูฝนในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ธันวาคมในปลายปีนี้ น้ำจะไม่เข้าท่วมเมืองเขตหาดใหญ่ให้ประชาชนสามารถเชื่อมั่นได้ค่ะ
ซึ่งนางสาวจักรีจันคารครับประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงกับบริเวณริมคลองรอหนึ่งนะครับบริเวณซอยสี่หนึ่งถนนเพชรเกษมอำเภอหาดใหญ่ก็บอกกับทีมข่าวนะครับว่าตนเองและครอบครัวนะครับเจอน้ำท่วมหนัก นะครับมิดหลังคาเมื่อปี สี่สาม และปี ห้าสาม สร้างความเสียหายเป็นอย่างมากต่อทรัพย์สินครับรวมถึงสินค้าที่วางขายในร้านค้าของตนเองแต่หลังจากที่ได้มีการเริ่มการก่อสร้างขยายคลองระดับน้ำก็เริ่มลดลงครับน้ำเนี่ยก็ไม่ท่วมอีกนะครับเชื่อว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะไม่มีเหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่อย่างแน่นอนครับ
ปีปีห้าปีห้าสามนี้ต้องย้ายบ้านไปอยู่บนควนนู่นค่ะแล้วก็ไปนอนในรถ มีแม่แก่แก่ด้วยหนึ่งคนแกไม่สบายด้วยก็ต้องให้แกไปนอนในรถตู้ ที่เห็นเขาขยายขยายเขตใช่ไหมแล้วก็ขยายแล้วก็ทำลงไปแล้วก็ขยายให้กว้างขึ้นพี่ว่าน่าจะไม่ท่วมแล้วปีนี้ น่าจะรองรับได้เยอะแต่ลองดูว่าเดือนหน้าค่ะต้องเดือนหน้าเพราะว่าเป็นเดือนของพฤศจิ ลอยกระทงปีนั้นแหละเดือนนี้แหละจะเป็นฝนที่ตกเยอะ
ขณะที่ประชาชนบางส่วนนะครับก็บอกว่าตั้งแต่มีการปรับปรุงคลองรอหนึ่งนะครับปริมาณน้ำเนี่ยก็ไม่เคยเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนอีกเลยมีเพียงท่วมที่น้ำนะครับรอการระบายเท่านั้นแต่ในช่วงของฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องซึ่งเกิดจากสาเหตุที่มีขยะเข้าไปอุดตันในท่อระบายน้ำริมถนนเพชรเกษมซอยสี่หนึ่งจำนวนมากทำให้ประสิทธิภาพการระบายน้ำเนี่ยในคลองเนี่ยลดลงนะครับน้ำก็ระบายไม่ทันส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังน้ำสูงประมาณระดับหัวเข่าครับ
และหลังจากนั้นค่ะเขาบอกว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ระดับน้ำก็สามารถที่จะระบายลดลงได้อย่างรวดเร็ว โดยการดูแลของทางเทศบาลเมืองควนหลังค่ะเออขออภัยค่ะเป็นเมืองควนลัง
ควนลัง ครับ
จึงอยากจะวิงวอนประชาชนในละแวกใกล้เคียงนะคะ ขอให้ทิ้งขยะให้ถูกที่ทิ้งขยะให้ลงถัง เพราะว่าถ้าไม่ทิ้งขยะลงถังขยะก็อาจจะไปอุดตันตามท่อระบายน้ำได้ค่ะ
น่าว่ามันน่าจะเป็นขยะที่เข้าไปติดมากกว่า เพราะดูสถานการณ์แล้วครูเขาก็อลังการอยู่นะ แต่ว่าพอฝนตกหนักนั้น ขยะตรงนู้นติดตรงนี้ติด มันก็ติดเลยนะมันผ่านไม่ได้ เอาไปทิ้งมาจากไหนก็ไม่ว่า แต่ว่ามีขยะเขาก็ทิ้งลงถัง แต่บางคนมาถึงก็โยน บางถึงไปทิ้งก็ตั้งไว้ข้างถัง มันก็เลยล้นถังกี่ลูกกี่ลูก มันก็ล้นเพ่นพ่านอยู่แถวนั้นแหละ เทศบาลเขาก็ดูแลเขาเขานั้นอยู่กันเขาดูแลอยู่ แต่เรารักษาหน้าบ้านของเราก็โอเค นี่ก็บอกให้ใส่ถุงใส่ไอ้นั้นก็เขาก็มาเก็บนะ เทศบาลก็มาเก็บ มันมีความเรียบร้อย บางทีเราก็เที่ยวกวาดเที่ยวอะไร มันอยู่หน้าบ้านเราก็ช่วยช่วยกวาดทำไป